คุณ รัตนาพลเสนนะครับ เป็นเจ้าภาพแรกนะครับเจ้าภาพที่สองคณะลูกๆของคุณพ่อวันคุณแม่เจริญมาแมนนะครับเจ้าภาพที่สามนะครับ เป็นคณะครอบครัวลูกๆคุณลุงปีคุณป้าสำราญดีลีนะครับเป็นเจ้าภาพที่สามเจ้าภาพที่สี่นะครับเป็นคณะของชมรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพบ้านไผ่ขวาง นะครับนำโดยคุณกอบแก้วอารยกุลประธานชมรมนะครับ และเจ้าภาพที่ห้านะครับเป็นครอบครัวนาคลำพา เจ้าภาพที่หกนะครับคุณสมชายคุณกัลยาณนครนะครับเจ้าภาพที่เจ็ดนะครับ ครอบครัวพงศิรินำโดยคุณมนทาพงศิริและครอบครัวนะครับ เจ้าภาพที่แปดนะครับอาจารย์สนชัยพร้อมด้วยอาจารย์ชยาภาศรีโมราโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีครับ และเจ้าภาพที่9นะครับคณะครอบครัวคุณป้าบุญธรรมดีลี เจ้าภาพที่10คุณรัชนีชูธงนะครับ เจ้าภาพที่11ครอบครัวคุณพ่อสง่าสีฟ้า เจ้าภาพที่12เพื่อนร่วมรุ่นป.6 ปี 2521 ครับก็ขอกราบขอบคุณคณะเจ้าภาพทุกๆคณะนะครับพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่ให้ความรักความเมตตากับทางคณะเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนวันนี้ทุกๆคณะทุกตัวเจ้าภาพนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณทุกๆคณะครับ ครับก็เหลือเวลาอีกครับก็ขอเรียนเชิญนะครับในช่วงนี้หากท่านมีความประสงค์ที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ คณะเจ้าภาพหรือคืนมะรืนนี้นะครับ ก็แจ้งไว้ได้แจ้งล่วงหน้าไว้ได้นะครับทางคณะเจ้าภาพท่านจะได้ จดรายชื่อของท่านไว้ในสมุดนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่เดินทางมาร่วมฟังพระคุณท่านสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพได้ทราบว่ามีคณะใดบ้างมีท่านใดบ้างนะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพและในค่ำของคืนวันนี้นะครับ จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับ เป็นเกียรตินะครับคณะอาจารย์จากโรงเรียนกาญจนาภิเษกนะครับวิทยาลัยสุพรรณบุรีของเรานะครับเป็นตัวแทน ครับ ในขณะนี้นะครับได้มีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพแจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพที่ 13 นะครับเป็นครอบครัวคุณพ่อแม่คุณแม่ชีจี มารวงศ์นะครับพร้อมด้วยครอบครัวคุณประภัยคนตนนะครับเป็นเจ้าภาพที่ 13 ในค่ำของคืนวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับครอบครัวคุณพ่อแม่แม่ชีจีมารวงศ์พร้อมด้วยครอบครัวคุณประภัยคนตนนะครับที่ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพในค่ำของคืนวันนี้ด้วยครับ
อันนี้เดือน ทันไหมอ่ะ ทันไหม
ไปรอตรงนู้นเลยรอตรงหัวเลย
ท่านผู้มีเกียรติที่กำลังเดินทางมาจะถึงบ้านเจ้าภาพนะครับก็ขอเรียนเชิญเข้าสู่ด้านในเลยนะครับหาที่นั่งตามอัธยาศัยนะครับดื่มน้ำเย็นๆรอเวลาที่พระคุณท่านนั้นจะเดินทางมาถึงบ้านเจ้าภาพ คิดว่าคงไม่นานนะครับเพราะรถจะรับแล้วนะครับ ใกล้เข้ามา ครับเจ้าหน้าที่นะครับเตรียมน้ำปานะไว้ถวายพระคุณท่านด้วยนะครับ ไว้ถวายพระคุณท่านด้วย
ปวดขาเนี่ย